เอ้าอาจารย์ยารูดแสดงว่ารูด8เลยที่อย่างนั้น
รูด8น้องวิ่ง8
วิ่ง 8ให้ซื้อ808เอ้าทำไม81หายไปไหน
ครับ
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
ไม่เอาเอาไว้ให้มันออก
ให้มันออก
<laughs> 80 82 83 84 85 86แล้วก็89
ไม่มี5
อ๋อ
84 86 89
อ่ะเนาะ อ๋อซื้ออะไรให้มี8
ซื้ออะไรก็ได้ให้มี8
ขอให้มี8
ขอให้มี8
ครับ
นะอ่ะอาจารย์ยาปล่อยแล้วเด้อพี่น้องปล่อยแล้วครับนี่นะครับ
ออกปุ๊บปล่อยปั๊บ
ให้ดู
ต่องวดเลยเนาะครับ
สองงวดเลย
กันยาหันมาทางนี้หน่อยเออนี่แหละเออ
อาจารย์ตอบได้ไหมเอาหน่อย
80 82 83 84 86 89นะคะ ของอาจารย์ยาปล่อยให้แล้วต่องวด งวดเมื่อกี้อาจารย์ให้
97ครับ
97 597เนาะเข้าเต็มๆกับ 19 แต่มันออก 16 เนาะ
16ตีลังกา
ตีลังกา
9กับ6ก็ตัวเดียวกันตรงๆตรง
ไม่ต้องคิดมาก
ฝันไม่เป็นอะไรเลขกัน
ฝันผมว่า จับมาเลยครับผมจับมาเลย ตอนนั้นมาก
เลขชอบเลขที่หลักกิโล
เลขชอบครับเลขชอบ จะเข้าหลักกิโลด้วย
วันนี้หลักกิโลเข้าเนาะอาจารย์
ครับ เข้า
เข้า
ทั้งล่างบนเลยเนาะ
ทั้งล่างบนเลย
สองเด้งนะครับ
สองเด้ง
79แล้วก็ อะไรนะ
6 6 1 6 1
61
ครับ ที่หลักกิโลเป็น16เนาะครับเนาะ
ครับ16ครับตัวเดียวกันนะครับ
ครับ
แล้ว
คนที่มาหลักกิโลถูกเยอะไหมจำดูเลย
ดู ไม่แน่ครับยังไม่แน่
เพราะว่าเลขอยู่ในหลักกิโลเนาะ
ครับในหลักกิโล ดูเยอะ
ในใครจะมาเป็นยังไง โอ้เต็มเลย
เอา
มือไม้อ่อนนะครับ
สิออกแล้วสิออกแล้วสิออกแล้ว
สิออกแล้ว
สิออกแล้วครับ
ตัวนี้เลยเนาะ
ครับ
8วิ่ง8
ครับวิ่ง8
วิ่ง8ลูด8
ครับ
จับคู่ให้
จับคู่ให้
6คู่เนาะจ้ะ
ครับ
6คู่เลยงวดนี้
คู่
80 82 83 84 86 89นะครับ
แต่81ไม่มีเนาะไม่ ขอให้มี
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี8ครับ
8เอาไว้ก่อนเลย
ครับ8ไว้ก่อนเลย
หรือว่าจะเติม88ได้ไหม
ได้เหมือนกันจะมี8สองเด้งเลยถ้าออก88สองเด้งเลย
สองเด้งเลย
ครับ นั่นคุณ ตามไปเลย8 8 8
อาจารย์ยาหลักกิโลด้วย
เย็นผมปล่อยเลยผมขึ้นป้ายเลย
ปล่อยเลยใช่ไหม
อืม
ครับ
แล้วก็รีบขึ้นป้ายก่อนเลยใช่ไหม
ครับขึ้นป้ายก่อนเลย
นะครับเดี๋ยวคนอื่นไปเดี๋ยวหาว่าเราเอาเลขจากเข้ามา
ครับ เดี๋ยวว่าเอาเลขจากเขามา
อาจารย์ยาแน่นอนนะ
สุดยอดเลยอาจารย์ยา
สุดยอดเลยครับ
ซื้ออะไรก็ได้ให้มี8งวดนี้
ซื้ออะไรได้มี8
งวดประจำวันที่1เดือนอะไรกันยาเดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหม
เดือนกุมภา
เดือนกุมภาครับกุมภา
อ๋อเดือนกุมภาครับอาจารย์ยาซื้ออะไรก็ได้ให้มี8มี 80 82 83 84 86 89
เดือนกุมภา ให้มี 8 ครับ
ในนี้มีชอบ คือคิดหนักนิดนึงเพราะว่ามันเหมือนกันนะ
พิเศษ
ชอบทั้งหมดว่า เลย
8 8อะไรเนาะ
พิเศษแบบไหนเนาะ
คือคิดด้นแท้
ใช้สมาธิ
ยังไม่แน่นอน
ยังไม่แน่นอนยังไม่มีพิเศษ
ครับ ยังไม่มีพิเศษ
เดี๋ยวเอาไว้ตอนท้ายๆเนาะ
ไว้ตอนท้ายๆครับไว้ตอน
อ่ะ
ตอนท้ายๆนะครับ
ท้ายๆตอนนี้
ไว้ตอน
ยัง
คุณผู้ชม
สุดท้าย
ประมาณ
ก่อนครับ
อาจารย์ยาให้ปล่อยก่อน
นี้ก่อนนะ
ครับ
ใครเนาะ
ครับ
ซื้ออะไรก็ได้ให้มี8นะครับคุณผู้ชม
ครับ
มีแปดนะครับ FC
นี่เด้อ
ครับ
เรียกอาจารย์ยานะครับ
ปล่อยปั๊บเนาะ
ชั่วโมงหนึ่งก็ออกไปเลยปล่อยไปเลยนะครับ
ครับ
FC นะครับ
ออกปุ๊บปล่อยปั๊บ
ปล่อยปั๊บเลยสุดยอด
เพื่อให้ท่านเขา
ค่ะ
ให้ได้ที่หนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวไม่ทันเขา
<laughs> อย่าให้ได้รางวัลที่หนึ่งจะให้ได้รางวัลที่หนึ่ง
<laughs> จะได้รางวัลที่หนึ่งเนาะ
ครับ
จ้ะ
ให้ได้คนเขา
ถ้าเป็ดมานี่ได้ที่หนึ่งแน่นอนเลย
อาจารย์ยาปล่อยก่อนใคร
ครับ
เคยฝันเห็นหลักกิโลไหมทุกวันนี้อาจารย์ยาตั้งแต่ เห็นตายายไหมไม่ค่อยได้เคยเห็นอ๋อ
ไม่ เห็น
แต่เลขหลักกิโลเริ่มใหม่แล้วเนาะ
ครับไม่แล้ว
มาแบบ งวดที่แล้วก็เข้ามาหลักกิโลเนาะ
เข้าแต่มัน
แต่มันอยู่คนละที่กันเนาะ
ครับคนละที่
อยู่คนละฝั่ง
อยู่คนละฝั่ง
คนละฝั่งรอบนี้ติดเลยเนาะ
รอบนี้ รอบ
ครับ
เรานี้ติด
นี้เต็มเต็มเลยเนาะ
เรานี้ติดกันเลยนะครับ
เต็ง ครับ
เต็มเต็มเลย
เต็มเลย
เลขหลักกิโลเริ่มใหม่แล้ว FC อาจจะได้ไหม
มาแล้ว
วันนี้บนล่าง
บนล่าง
หลัก
9
บนล่าง
กิโล 79กับ
ครับ
16นะคะ
เป็นเลขที่ FC บางทีไปจับเลขหลักกิโล
หน่วง
ของอาจารย์ก็579เนาะเข้าเต็มๆ79
ก็เข้า
97
19
แล้วก็19
19
6กับ9 ก็
19จำให้เลยครับ
ตัวเดียวกันเลยเนาะ
ดูไหม
เปลี่ยนหัวขึ้นหัวลง
ไหนผม
จ้ะ
อยากหัวเราะ
ให้19ออก 16
ผมอยากหัวเราะ ผมอยากหัวเราะตัว
ทำไมอยากหัวเราะ
หัวเราะ
ให้ 19อย่างนี้ออก16อย่างนี้บ่
เลข ใช่
ให้16ก็ออก19 เลย
แบบนี้ ขึ้นป้ายไหม อาจารย์ นิรนาม มันให้ 18ให้18ผมเขียนให้16เจ้าของยังงงเลยนะ
เออ
ข้าวของเกเลยอันนี้
อืม
อ่า
บ่
ครับ
อืม
เอ้า
โอเค
บ่
ดี
อาจารย์เปลี่ยนนะ
อาจารย์เปลี่ยน ไม่ใช่ลุงนิรนาม
เอาบ่ เปลี่ยนของอาจารย์น่ะ
ครับเปลี่ยนของลุงนิรนาม
ป้า
ผมเขียน16 ให้เลย
อาจารย์ยาเป็นคนเปลี่ยน
บ่
ครับที่จริง18
อืม
การเขียน 6
อืม
อ๋ออาจารย์เป็นคนเปลี่ยนเลยถูกเลย
ครับมีโชคเลย
ลุง ลุงไก่ไปลบกระดานไปลบโดนเลขเขา
บ่
ลบทิ้งหมดผมไปเขียนให้เฉย
มาเขียนใหม่ถูกเลย
บ่ก็เลย
เป็นไมทูเลย
เข้าเลย
เขียนให้ตัวที่ถูกเลย
ครับถูก
16
ครับ ไม่รู้ทำไง FC ไม่รู้ได้ซื้อหรือไม่ได้ซื้อ
เล่นหัว
ใจเต้นตึกตักตึกตักบ่
ซื้อ ให้แต่เขาแต่ซื้อแต่ของหลานเยอะ ของตัวเองไม่ได้ซื้อให้แต่หลานซื้อวันนี้
อืม
เลขล้านหลุดเนาะ
อืม
หลานหลุด
เข้าเนาะจ้ะ
เลขล้านหลุดเลขตา
ครับ
อ่า
เข้า
ครับ
เดี๋ยวลุ้นวันที่งวดวันที่1
วันที่1 ครับ
1 กุมภา
กุมภาเนาะ
กุมภาเนาะจ้ะ
กุมภาปล่อยแล้วเนาะ
ปล่อยแล้วเด้อ
ครับ
FC
ปล่อยก่อนใคร
ปล่อยก่อนใครเนาะจ้ะ
ครับ
อ่ะก่อนจบก็โชว์อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะปิดท้าย FC มองหลังอ่ะโอเค เดี๋ยวก่อนใครด้วยครับ
ซื้ออะไรก็ได้ให้มี8เนาะจ้ะสำหรับเลขอาจารย์ยา
นี่นะครับเด้อ
อย่ามี8นะครับเน้นวิ่งที่8นะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ
ทุกคน
ครับ
ครับ
ค่ะ
จุงกะจุงกะ
ครับผมสวัสดีครับ
จุง
เซมไซแมโอบอพระโอน
จุงกละ จุงกละจุงกละ
ครับ
ค่ะแนวทางของอาจารย์ยานะคะก็ปล่อยให้แล้วต่องวดนะคะหลังจากที่ รอลุ้นหวยแล้วก็ ออกเต็มๆนะคะ7997นะคะแนวทาง ของอาจารย์ยานะคะหลังจากที่ออกไปแล้วก็ปล่อยให้ต่องวดเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ ให้ก่อนใครว่าอย่างนั้นนะคะ เลขของอาจารย์ยานะคะก็ให้ท่านผู้ชม นะคะ ชอบตัวไหนก็จับคู่เอานะคะอาจารย์ก็ให้แล้วนะคะ มีหลายหางอยู่นะคะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะในคลิปนี้นะคะแอดมินก็มารอลุ้นนะคะหวยที่หลักกิโล นะคะท่านผู้ชม ค่ะก็ขอให้ FC แฟนช่องนะคะรับชม นะคะเป็นเพียงแนวทางใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ แต่ว่าอาจารย์ยานี่คือปล่อยให้ก่อนใครนะคะ หลังจากที่ หวยออกไปแล้วเนาะสดๆร้อนๆปล่อยต่อเลยนะคะไม่กี่ชั่วโมงนะคะหลังจากหวยออกไปแล้วนะคะก็ปล่อยต่อให้เลยนะคะ ค่ะในคลิปนี้นะคะแอดมินนะคะก็ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี นะคะ ไปเป็นแนวทางได้นะคะสำหรับแนวทางของอาจารย์ยา หลักกิโลนะคะเลขล้านน้องแอปก็หลุดนะคะแต่ว่าเลขคุณตา นะคะ อาจารย์ยานี้นะคะเข้าเต็มๆ79นะคะ97นะคะท่านผู้ชมคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเลขหลักกิโลก็เข้า79 16นะคะเต็มๆเหมือนกันนะคะ เลขหลักกิโลนะคะ ค่ะ วันนี้เดี๋ยวคลิปนี้นะคะแอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ